อุ้ยช่างแอร์ในตำนานหรือเปล่าจ๊ะ
เฮ้ยในนานตายต้องไม่ใส่เสื้อเนี่ย
ช่างแอร์ในตำนานเขาไม่ใส่เสื้อ
เปิดแอร์ดู
อุ้ยช่างแอร์ในตำนานหรือเปล่าจ๊ะ
เฮ้ยในนานตายต้องไม่ใส่เสื้อเนี่ย
ช่างแอร์ในตำนานเขาไม่ใส่เสื้อ
เปิดแอร์ดู